สวัสดี สวัสดีค่ะ เด็กๆ และท่านผู้ปกครองที่น่ารักทุกท่านนะคะ วันนี้ครูหญิงพูดคำว่าสวัสดี เป็นคำทักทายของประเทศกัมพูชานะคะ เด็กๆ พูดตามครูหญิงนะคะ สวัสดี แปลว่า สวัสดีค่ะ อีกรอบหนึ่งนะคะเด็กๆ สวัสดี แปลว่า สวัสดีค่ะ เป็นคำทักทายของประเทศกัมพูชานะคะเด็กๆ เด็กๆ สามารถนำกลับไปท่องได้นะคะ เด็กๆ ได้เรียนรู้กันแล้วใช่ไหมคะ สวัสดี เป็นคำทักทายของประเทศกัมพูชาค่ะเด็กๆ วันนี้เราจะมาเรียนรู้คำศัพท์ภาษาอังกฤษต่อกันเลยนะคะ ด้วยปากกากุ้งกิ่งค่ะเด็กๆ แล้วก็หนังสือคำศัพท์กุ้งกิ่งนะคะ
เรียนคำศัพท์กับกุ๋งกิ๋ง
เรียนคำศัพท์กับกุ้งกิ่งค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้กันในคำว่า
ชาม
ชาม ภาษาอังกฤษว่า
ชาม Bowl
bowl
ชาม bowl
bowl ชาม
ชาม bowl
bowl
ชาม
ชาม เรามาท่องตามนะคะ คำว่า bowl แปลว่าชาม มีภาษาอังกฤษมีตัวอะไรกันบ้างคะ B O W L bowl ชามค่ะ อีกรอบนึงนะคะเด็กๆ B O W L bowl ชามค่ะเด็กๆ เด็กๆได้เรียนรู้คำทักทายของประเทศกัมพูชาไปแล้ว เรียนคำศัพท์กันไปแล้วใช่ไหมคะ คราวนี้จะได้เวลาที่เด็กๆจะต้องไปออกกำลังกายกันแล้วนะคะ เด็กๆพร้อมที่จะไปออกกำลังกายพร้อมๆผู้หญิงกันหรือยัง ถ้าพร้อมแล้วเราไปกันเลยนะคะ ไปกันเลยค่ะ
มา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 พวกเรามามาวันนี้นะเรามาเล่นกัน เด็กผู้หญิงชอบเล่นตุ๊กตา เด็กผู้ชายส่วนนักชอบเล่นเครื่องบิน เล่นเกมตัวต่อดีไหมดีไหมหรือจะเล่นรถไฟออกวิ่ง เล่นเสร็จแล้วจะทำยังไงเล่นเสร็จแล้วจะทำยังไงมามาช่วยมาเก็บด้วยกัน เล่นเสร็จแล้วนะตุ๊กตา อีกเครื่องบินเราเก็บเข้าที่เดิม ตัวต่อที่รื้อออกมา รถไฟด้วยนะก็เก็บที่เดิ เพื่อพรุ่งนี้จะเล่นอีกครั้งเพื่อพรุ่งนี้อยากเล่นอีกครั้งจะได้รู้ว่าอยู่ตรงไหน เด็กผู้หญิงชอบเล่นตุ๊กตา เด็กผู้ชายส่วนนักชอบเล่นเครื่องบิน เล่นเกมตัวต่อดีไหมดีไหมหรือจะเล่นรถไฟออกวิ่ง เล่นเสร็จแล้วจะทำยังไงเล่นเสร็จแล้วจะทำยังไงมามาช่วยมาเก็บด้วยกัน เล่นเสร็จแล้วนะตุ๊กตา อีกเครื่องบินเราเก็บเข้าที่เดิม ตัวต่อที่รื้อออกมา รถไฟด้วยนะก็เก็บที่เดิมเพื่อพรุ่งนี้จะเล่นอีกครั้งเพื่อพรุ่งนี้อยากเล่นอีกครั้งจะได้รู้ว่าอยู่ตรงไหน เพื่อพรุ่งนี้จะเล่นอีกครั้งเพื่อพรุ่งนี้อยากเล่นอีกครั้งจะได้รู้ว่าอยู่ตรงไหนมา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 พวกเรามามาวันนี้นะเรามาเล่นกัน
เด็กๆได้ไปออกกำลังกายกันแล้วใช่ไหมคะ เด็กๆพร้อมหรือยังที่จะไปฟังนิทานกับครูหญิงเมื่อวานนี้ เด็กๆจำได้หรือไม่คะ ว่าครูหญิงเล่านิทานอะไรให้เด็กๆฟังเรื่องของใช้ของหนูยิ้มใช่ไหมคะ เมื่อวานหนูยิ้มมีของใช้อะไรกันบ้าง ใครตอบครูหญิงได้ยกมือขึ้นค่ะ ใช่แล้วค่ะ หนูยิ้มมี หวีใช่ไหมคะ เอาไว้หวีผมให้สวยงาม หนูยิ้มมีอะไรอีกคะ หนูยิ้มมีจานเอาไว้ใส่ข้าว ถูกต้องไหมคะ แล้วอีกหนึ่งอย่างเมื่อวานนี้หนูยิ้มมีอะไร มีแปรงสีฟันนั่นเองค่ะเด็กๆ วันนี้หนูยิ้มจะมีของใช้ส่วนตัวเป็นอะไรบ้าง เด็กๆไปฟังนิทานพร้อมๆผู้หญิงเลยนะคะ ไปกันเลยค่ะ
กันเปื้อน กุ๋งกิ๋งคนเก่ง กินเองเรียบร้อย หกเลอะนิดหน่อย ใช้ผ้ากันเปื้อน ถ้วยน้ำ ถ้วยน้ำกุ๋งกิ๋ง ดีจริงถูกใจ ใส่น้ำดื่มได้ ใส่นมก็ดี หมอน หมอนนุ่มใบโต โอ้โหน่านอน กุ๋งกิ๋งหนุนหมอน พักผ่อนสบาย ผ้าห่ม ผ้าห่มผืนใหญ่ อุ่นสบายดี หลับปุ๋ยครอกฟรี ฝันดีตลอดคืน
ค่ะ เราได้ฟังนิทานกันจบแล้วใช่ไหมคะ เด็กๆคนไหนตอบครูหญิงได้บ้างเอ่ยว่าหนูยิ้มมีของใช้อะไรบ้างคะ เมื่อวานหนูยิ้มมีของใช้คือ แปรงสีฟัน สองคือหวีเอาไว้หวีผมใช่ไหมคะ สามมีจานเอาไว้ใส่ข้าว วันนี้หนูยิ้มมีอะไรอีกคะ มีผ้ากันเปื้อนถูกต้องค่ะ มีอะไรอีกคะ มีชามเอาไว้ใส่อาหาร มีอะไรอีกคะเด็กๆ มีหมอนเอาไว้นอน มีผ้าห่มเอาไว้อะไรคะ เอาไว้ห่มถูกต้องค่ะ เด็กๆเก่งมากนะคะ ไปฟังนิทานเรื่องของใช้ของหนูยิ้มกันจบแล้วใช่ไหมคะ เด็กๆทราบแล้วใช่ไหมว่าหนูยิ้มมีของใช้อะไรกันบ้าง วันนี้ครูหญิงก็จะพาเด็กๆมาเรียนรู้ในหน่วยสิ่งของเครื่องใช้เรื่อง การดูแลรักษาประโยชน์และโทษนั่นเองนะคะ เด็กๆ เด็กๆพร้อมที่จะไปเรียนรู้พร้อมๆครูหญิงหรือยัง ถ้าพร้อมแล้วตามครูหญิงไปเลยค่ะ
สำหรับการดูแลรักษาเครื่องมือเครื่องใช้ ก็จะมี หนึ่ง ทำความสะอาดทุกครั้งหลังจากที่เราใช้งานเสร็จเรียบร้อยแล้ว สอง หากเครื่องมือเครื่องใช้เป็นโลหะ เราควรทาน้ำมันเพื่อป้องกันสนิม สาม ควรเก็บให้เหมาะสม ไม่ควรทิ้งไว้ตากแดดตากฝน สี่ เก็บเข้าที่ให้เป็นระเบียบ และ ห้า เครื่องมือเครื่องใช้ที่เป็นอันตราย จะต้องเก็บให้พ้นมือเด็ก เด็กๆไม่ควรจะนำมาเล่นนะคะ เพราะจะเกิดอันตรายและอาจจะได้รับบาดเจ็บได้ค่ะ เด็ก
เด็กๆได้เรียนรู้กันแล้วใช่ไหมคะว่าการดูแลรักษาประโยชน์และโทษของ การใช้งานของเครื่องมือของเรามีอะไรกันบ้าง ถ้าเด็กๆทราบแล้ว วันนี้ครูหญิงก็มีใบงานมาให้เด็กๆได้ทำกันด้วยนะคะ เด็กๆอยากรู้หรือยังว่าวันนี้ครูหญิงจะให้เด็กๆทำอะไร ถ้ายังไม่รู้ครูหญิงจะมาเฉลยค่ะ นี่ค่ะ การตัดต่อภาพเครื่องมือเครื่องใช้นะคะเด็กๆเด็กๆตัดต่อภาพเสร็จแล้วอย่าลืมส่งมาให้ครูหญิงและเพื่อนๆได้ดูกันในไลน์ด้วยนะคะ ส่วนวันนี้ครูหญิงต้องบ๊ายบายเด็กๆไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ บ๊ายบายค่ะเด็กๆ